M4 แบบใหม่เหมือนเมืองนอกเลยวิ่งผ่าน มาแล้ววิ่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาดูการเตรียมความพร้อมของมอเตอร์เวย์สาย M81 นะครับบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับที่จะเปิดให้ทดลองใช้บริการภายในปีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมว่าแต่ละจุดแต่ละด่านเป็นยังไงกันครับ
และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินทางบนเส้นทางสายความฝันของใครหลายๆคนนะครับนั่นก็คือมอเตอร์เวย์สาย M81 บางใหญ่กาญจนบุรีเส้นทางที่เขาว่าย่นระยะเวลาจากกรุงเทพไปกาญจนบุรีได้ในเพียงพริบตาคำว่ากาญจนบุรีก็แค่ปากซอยเกิดขึ้นได้จริงเรามาดูกันว่าเส้นทางจริงจะน่าใช้ขนาดไหนและพร้อมเปิดใช้งานหรือยังครับ ตอนนี้ผมอยู่บนมอเตอร์เวย์สาย M81 จากที่ดูด้วยสายตาเนี่ยต้องบอกเลยว่าถนนสร้างเสร็จสมบูรณ์แบบมากๆนะครับทั้งพื้นผิวการจราจรที่เรียบกริบเลยและป้ายบอกทางที่ติดตั้งไว้อย่างชัดเจนตลอดเส้นทางจากข้อมูลที่ผมได้มาจากกรมทางหลวงนะครับงานก่อสร้างเนี่ยเสร็จไปแล้วกว่า 99.89% ส่วนงานระบบและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ยังคืบหน้าไปกว่า 92.89% ด้วยครับที่เหลือก็แค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งจะเปิดให้ได้ใช้อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยในทุกๆด่านตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยก็ภายในปี 68 เนี่ยครับแว่วๆว่าน่าจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับคนไทยแต่ก่อนหน้านั้นกรมทางหลวงก็มีแผนจะเปิดให้ใช้บริการแบบ 24 ชั่วโมงใน 7 ด่านตั้งแต่เดือนตุลานี้นะครับยกเว้นด่านศีรษะทองที่ยังอยู่ระหว่างการทำระบบก็คงต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ
ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับที่เหมือนเสาไฟบอก ป้ายบอกทางที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือระบบด่าน M4 นะครับที่บอกว่ามันจะไม่ได้มีช่องเป็นเหมือนตู้เหมือนเป็นเก็บตังค์นะครับก็จะเป็นเลนถนนนี่ครับวิ่งแล้วก็ลอดไปเลยคือตรงนี้เนี่ยก็ระบบ M4 เนี่ยก็จะสามารถแบบ คิดเงินตอนออกนะครับแล้วก็ขาเข้าเนี่ยนี่ขาเข้าก็อยู่ฝั่งนู้นก็จะไม่ได้เป็นตู้เก็บเงินแล้วนะครับก็จะเป็นระบบ M4 นะครับในระบบทะเบียนนะครับที่วิ่งผ่านได้เลยนะครับทั้งขาเข้าและขาออกแต่ถ้าสมมุติว่าใครกังวลว่าเรามันยังไม่ได้ใช้ลงที่เป็น M4 นะครับระบบขาออกแบบตู้จ่ายเงินเดิมก็ยังมีนะครับอยู่ตรงนี้ นี่อย่างตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือด่านกาญจนบุรีนะครับคือด่านสุดท้ายของมอเตอร์เวย์สาย M81 ก็ยังมีระบบให้เลือกอยู่นะครับที่เป็นแบบนี่ M4 แบบใหม่เหมือนเมืองนอกเลยวิ่งผ่าน มาแล้ววิ่งได้เลยนะครับก็จะวิ่งผ่านนี้ นี่ฟึบ ฟึบนี่ก็จะวิ่งอันนี้ครับ
ความน่าเชื่อถือของมอเตอร์เวย์ไม่ได้อยู่แค่บนถนนที่สวยงามเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีเบื้องหลังที่คอยดูแลความปลอดภัยให้เราตลอด 24 ชั่วโมงที่นี่นะครับมีห้องควบคุมอัจฉริยะหรือเรียกว่า Control Room นะครับที่ติดตั้งทั้งระบบเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความปลอดภัยและการจราจรอัจฉริยะนะครับ ITS ที่สามารถตรวจจับปริมาณรถและรายงานสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ระบบจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นนะครับ M-Flow ที่ทำให้รถวิ่งผ่านไปได้โดยไม่ต้องเสียเวลามาต่อคิวนะครับ ระบบตรวจจับความเร็วเพื่อควบคุมให้ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วตามกฎหมายที่กำหนด กล้อง CCTV ตลอดเส้นทาง เจ้าหน้าที่ในห้องควบคุมจะสามารถมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆ บนถนนได้ตลอดเวลาและพร้อมให้ความช่วยเหลือทันที เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินนะครับ และล่าสุดผมได้รับข่าวดีมาจากอธิบดีกรมทางหลวง ที่ได้ออกมาบอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 นี้นะครับ จะเปิดมอเตอร์เวย์ให้เป็นของขวัญถึง 3 สายด้วยกันนะครับ ก็คือสาย M6 บางปะอินโคราชนะครับ เส้นทางสายอีสานเนี่ยจะเปิดให้บริการแบบสลับด้าน เพื่อช่วยให้คนเดินทางกลับบ้านได้อย่างสะดวกนะครับ มอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรี เส้นทางที่เรากำลังใช้งานอยู่ณตอนนี้จะเปิดให้บริการตลอดสายแบบเต็มรูปแบบ และมอเตอร์เวย์สาย M82 บางขุนเทียนบ้านแพ้ว เส้นทางสายใต้ก็จะเปิดให้บริการตลอดทั้งสองฝั่ง ซึ่งจะเริ่มทดลองเปิด 10 กิโลเมตรแรกในเดือนตุลานี้ก่อน จะเป็นการเปิดตลอดสายจนถึงบ้านแพ้วในช่วงปีใหม่นะครับหลังจากที่ผมได้สัมผัสเส้นทางนี้ด้วยตัวเองนะครับ เส้นทางนี้จะช่วยให้การเดินทางจากกรุงเทพไปกาญจนบุรี จากเดิมใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง ก็จะเหลือแค่ประมาณ 50 นาที
อันนี้ครับสำหรับใครที่ อยากรู้เรื่องราคานะครับ ก็ จะถ้าด่านกาญจนบุรีเนี่ยดูราคาครับถ้าเราขึ้นมาจากด่านบางใหญ่ก็จะอยู่ที่ 150 บาทในรถที่เป็น 4 ล้อนะครับ หรือถ้าเรามาจากด่านท่าม่วง ก็คือตัวบนนู้น 35 บาทนะครับ นี่ราคาก็จะอยู่แบบประมาณนี้นะครับนี่คือราคาของ มอเตอร์เวย์ M81 นะครับ และที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือด่านกาญจนบุรีนะครับที่เราวิ่งมาจากทางด่านบางใหญ่เนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยตรงไปก็ลงอำเภอเมืองนะครับไปพนมทวนได้นะครับนี่คือด่านกาญจนบุรีก็ระยะทางทั้งหมดประมาณ 95-96 เนี่ยถ้าเราตอนนี้เนี่ย ทางหลวงเนี่ยบอกว่าขอกำหนดความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน 90 นะครับก็จะอยู่ประมาณสัก 1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ถ้าพอเปิดอย่างเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ประมาณ 50 นาทีนะครับ ไม่ถึง 1 ชั่วโมงดีนะครับก็ตรงนี้เนี่ยยังเป็นด่านเขาเรียกว่าด่านเก็บตังค์แบบเงินสดนะครับให้ได้ใช้บริการอยู่นะครับก็จริงๆระบบ M4 แบบใหม่เนี่ยมันดีที่ว่ารถสามารถโฟลว์ได้เร็วนะครับไม่ต้องชะลอกันตรงหน้าด่านที่จะติดนะครับก็คือจะเป็นระบบเหมือนอยู่เมืองนอกเลยคือมี ตัวจับเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วรถเราวิ่งผ่านด้านล่างเลยนะครับก็คือสะดวกมากเลยรวดเร็วจริงๆ และนี่ก็คือความพร้อมของมอเตอร์เวย์สาย M81 บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับซึ่งตุลานี้เนี่ยจะเปิดทั้งหมด 7 ด่านนะครับ24 ชั่วโมงนะให้วิ่งกันทุกวันตลอด 7 วันเลยนะครับแล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ยจะเปิดแบบเต็มรูปแบบ 8 ด่านให้ทดลองวิ่งกันแบบฟรีๆเลยนะครับก็คือวิ่งได้เลยเมืองกาญบางใหญ่หรือจะไปใต้ก็คือลงตรงนครปฐมนะครับไปราชบุรีเพชรบุรีประจวบก็ได้นะครับหลบพระราม 2มาวิ่งเส้นนี้ก็ได้นะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะพาไปดูอะไรพาไปชมอะไรเนี่ยฝากติดตามมาด้วยครับสำหรับ Biztalk และมะขาม สวัสดีครับ